เวลาเราทำสมาธิเนี่ย เราจะได้ศีลไปด้วยนะ เพราะว่า ขณะที่ จิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวเนี่ย กายเราก็ไม่ได้ผิด วาจาเราก็ไม่ได้ผิด ศีลก็บริบูรณ์โดยอัตโนมัติ นะ นี่เข้าใจให้ถูกต้อง และเวลาเรารักษาศีลเนี่ย เราก็เป็นการทำทานโดยอัตโนมัติด้วย ก็เลยได้ทั้งทานได้ทั้งศีล รวบมาด้วยเลย ในขณะที่เราทำสมาธิ โยมนั่งสมาธิอยู่เนี่ยโยมไปฆ่าสัตว์ไหม ไม่ได้ฆ่า ไปลักทรัพย์ไหม ไม่ได้ลัก ประพฤติผิดในกามไหมไม่พูดโกหกไหม ดื่มสุราไหม ครบไหมศีลห้า ครบ บริบูรณ์ นะ เห็นไหม อืม พระศาสดาบอกศีลห้าเนี่ยเป็นมหาทานชั้นเลิศ เป็นอภัยทานอเวรทานอภัยปชาทานทานคือการ ให้อภัยการไม่ผูกเวรการไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทกัน เราไม่ฆ่าสัตว์เป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เป็นการให้ทานทรัพย์อย่างไม่มีประมาณข้อที่สองเนี่ยนะ ดังนั้นห้าข้อเนี่ยพระศาสดาบอกว่าเป็นมหาทาน เราไปปล่อยนกปล่อยปลาให้ตายเนี่ย สู้รักษาศีลห้าข้อที่หนึ่งไม่ได้ไม่ฆ่าสัตว์ ให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณละ ปล่อยทั้งชาติก็สู้รักษาศีลข้อหนึ่งไม่ได้ รักษาศีลข้อที่หนึ่งได้มากกว่า ทานเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ศีล ก็เป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ ดังนั้นทำสมาธิก็ได้ทานมาด้วยได้ศีลมาด้วยสมาธิก็เลยเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ด้วย อยากมีโภคทรัพย์ก็นั่งสมาธิ นะ ศีลก็มาทานก็มาครบเลย
ดูพระสูตรนี้ ภิกขุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลห้าประการนี้เป็นเหตุนำสุขมาให้ เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขห้าประการเป็นไฉน คือภิกขุบริโภคจีวรของผู้ใด เข้าเจโตสมาธิอันหาประมาณไม่ได้อยู่ ห้วงบุญห้วงกุศลของผู้นั้นหาประมาณมิได้ เป็นเหตุนำสุขมาให้ เกื้อกูลแก่สวรรค์ มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ภิกขุบริโภคบิณฑบาตของผู้ใด ภิกขุบริโภควิหารของผู้ใด บริโภคนี้ก็คือการใช้สอยนะ ภิกขุบริโภคเตียงตั่งของผู้ใด ภิกขุบริโภคคิลานะปัจจัยเภสัชบริเภสัชของผู้ใด เข้าเจโตสมาธิอันหาประมาณไม่ได้อยู่ ห้วงบุญห้วงกุศลของผู้นั้น หาประมาณไม่ได้ เป็นเหตุนำสุขมาให้ เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข นี่ก็แสดงว่าถ้าภิกขุรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชของใครมาแล้วเนี่ยก็ถ้าได้ใช้แล้วก็เข้าเจโตสมาธิอันหาประมาณไม่ได้ คือภิกขุนั้นก็ไปทำสมาธินะ บุญกุศลของผู้ให้อ่ะ ผู้ที่ให้ก็จะได้ได้รับมีประมาณมาก ถ้าเกิดเราภิกขุเราต้องหมั่นทำสมาธิมากๆเพื่อให้โยมได้อานิสงส์เยอะๆอานิสงส์เยอะขนาดไหนพระองค์อธิบายอีกว่า ภิกขุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลห้าประการนี้แลเป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไปย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่ น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ก็การที่จะถือเอาประมาณแห่งบุญของอริยสาวก ผู้ประกอบด้วยห้วงบุญห้วงกุศลห้าประการนี้ว่า ห้วงบุญห้วงกุศลมีประมาณเท่านี้ เป็นเหตุนำสุขมาให้เกื้อกูลแก่สวรรค์มีวิบากเป็นสุข ยังอารมณ์เลิศให้เป็นไป ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขดังนี้ พึงทำไม่ได้โดยง่าย โดยที่แท้ ย่อมถึงการนับว่ากองบุญใหญ่นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ เปรียบเหมือนการถือเอาประมาณน้ำในมหาสมุทรว่า น้ำนี้มีประมาณอาฬหกะนี้ มีร้อยอาฬหกะ มีพันอาฬหกะ หรือมีแสนอาฬหกะ มิใช่ทำได้โดยง่าย ย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงน้ำใหญ่ นับประมาณไม่ได้ ห้วงบุญนี่เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรเลยนะ ที่พระองค์บอกว่าได้มากเนี่ยไม่อาจนับได้
ได้รับความเจ็บปวดทุกขเวทนามากนะไม่ใช่ว่าจะไปอบายเสียทั้งหมด พระผัดคุณะมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากขณะตาย ผู้เจ้าเข้าไปถามว่าผัดคุณะทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะ ปวดท้องมาก ปวดศีรษะมาก เหมือนใครเอามีดโกนมาเฉือนศีรษะ บอกผัดคุณะตั้งใจฟังธรรมนะ อย่าเพิ่งไปสนใจอย่างอื่น ผู้เจ้าก็เทศให้พระผัดคุณะฟัง จากนั้นก็หลีกไป พระอานนท์บอกว่าหลังจากพระตถาคตหลีกไปได้ไม่นาน พระผัดคุณะก็ทำกาละลง แต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก ผู้เจ้าบอกไม่ผ่องใสอย่างไร ก่อนเขาฟังคำตถาคตเขายังละสังโยชน์ห้าไม่ได้ แต่หลังจากฟังคำตถาคตแล้วเขาละสังโยชน์ห้าได้แล้ว ได้เป็นอนาคามีเห็นไหม จึงตรัสบอกอานนท์ว่าอานนท์อานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งจะละสังโยชน์ห้าได้ อีกกลุ่มหนึ่งจะได้เป็นพระอรหันต์ ในสองกลุ่มนี้มีสามคุณสมบัติ คือหนึ่งได้ฟังจากตถาคตโดยตรง สองได้ฟังจากสาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอด อย่างที่สามตัวเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง เพราะนั้นถ้าโยมได้รับทุกขเวทนาขอให้ญาติญาติหรือตัวเองเนี่ยช่วยเปิดคำพระศาสดากรอกหูเข้าไปเรื่อยๆนะนั่นคือขณะนั้นเรามีอินทรีย์บารมีมากพอแล้วผู้เจ้ามองแล้วว่าคนใกล้จะตายเนี่ยอินทรีย์บารมีมันสูงแล้วเพราะมันตายจริง เวลาฟังธรรมะมันเข้านะตอนนี้ฟังธรรมะไม่ค่อยเข้านี่มันยังไม่ตายร่างกายยังแข็งแรงอยู่สบายใช่ไหมแต่พอป่วยพะงาบพะงาบจะตายโอ้โหขอธรรมะหน่อยเถอะใช่ไหมอ่านั่นน่ะทำให้เขาเนี่ยเป็นอริยบุคคลได้นะช่วงชิงจังหวะนี้ให้ได้นะอ่าเพราะนั้นอาตมาแนะนำเนี่ยโยมที่วัดเนี่ยมีหลายคนแล้วที่ญาติใกล้เสียชีวิตเอาไปเปิดฟังตลอดเลย ตายอย่างสงบทุกคนเนี่ยตายนิ่งเงียบสบายไม่ทุรนทุรายนะถึงแม้จะทุรนทุรายอย่างพระผัดคุณะก็ไม่มีปัญหา การทุรนทุรายไม่ได้เป็นเครื่องวัดว่าเขาจะไปอบายอย่างเดียว ถ้าเขาได้ยินได้ฟังคำตถาคตละสังโยชน์ได้เป็นอริยบุคคลได้ อีกวิธีหนึ่งพระเจ้าแนะนำไว้ว่า อ่า บอกภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตาย มีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างไร นะ ก็บอกให้เจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ผู้เจ้าอธิบายด้วยอะไรลมหายใจเข้าออกดังนั้นโยมกลับมารู้ลมหายใจเข้าไว้ นะก่อนตายรู้ลมหายใจตลอดเอามาเกาะตรงนี้ตลอดมันจะเจ็บปวดดึงไปโยมดึงกลับมามันดึงออกไปโยมดึงกลับมาสู้กันอยู่อย่างนี้จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิต นะ หลุดพ้นได้แน่นอน แล้วแต่อินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แต่โยมพ้นอบายแน่นอนและอาจจะได้เป็นอริยบุคคลจนกระทั่งถึงขั้นสุดท้ายเป็นการวางจิตในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด คือเอาจิตอยู่กับกายนะ สุคติทุคติไม่ได้เกิดจากปากโยมที่ไปบอกเขา แต่เกิดจากตัณหาของเขาเอง ตัณหาเป็นตัวพาไปวัชชะถามพระตถาคตว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเชื้อเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ พระศาสดาบอกว่าวัชชะ ตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด ตัณหาความอยากของเรานั่นแหละภวะตัณหา ภวะคือภพ ความอยากในการแสวงหาภพเหมือนเรานั่งอยู่เฉยๆตรงเนี้ยนะกำหนดจิตรู้ลมหายใจเข้าออกสักพักปุ๊บหลุดไปคิดละนั่นน่ะนั่นน่ะความอยากเราน่ะหลุดไปแล้วเห็นนะ อ่า ดึงกลับมา ปุ๊บอยากไปคิดเรื่องนี้ละนั่นน่ะไปละเห็นนะ คนใกล้ตายก็เหมือนกันมันก็คิดโน่นคิดนี่คิดโน่นคิดนี่ไม่ละความเพลิน ไม่ทิ้งภวะตัณหาความอยากในการแสวงหาภพ ดังนั้นพระศาสดาจึงสอนให้ละความเพลิน ให้รีบละ นะการคิดแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด การที่โยมคิดนิดเดียวนะนั่นน่ะเราไปได้ภพแล้วผู้เจ้าบอกภพแม้ชั่วลัดนิ้วดีลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้เพราะมันจะนำมาซึ่งความแก่และความตาย ใช่ไหม ดังนั้นโยมต้องคุมจิตให้ดีอย่าไปคิดอะไรพอคิดปุ๊บรีบวางคิดปั๊บรีบวาง นะ สุคติโยมก็ได้ไปเป็นภพตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปเนี่ย แล้วแก่เจ็บตายไหมแก่เจ็บตายทุกขติก็คือต่ำกว่ามนุษย์ลงมานะ และทุกขติเมื่อได้แล้วมันอยู่ยาวนะมันยาวนานมากเลยกว่าจะได้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนี่ ความนานขนาดไหนผู้เจ้าบทเปรียบเหมือน โลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยกว้างใหญ่ขนาดไหนมีน้ำท่วมถึงกันหมด ในน้ำเนี่ย มีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปเหนือใต้ออกตกในน้ำมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง ผู้เจ้าบอกเป็นการง่ายไหมที่ร้อยปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง แล้วเต่าเนี่ยจะเจอแอกไม้ไผ่นี้แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้น สาวกบอกยากมาก บอกนี่แหละความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ยากสุดๆ ดังนั้นพวกเราเนี่ยผ่านความยากตรงนี้มาแล้ว เต่าตาบอดเจอนี่โชคดีมากพวกเรานะ <laughs> เจอแอ่งไม้ไผ่ นะ พุทธเจ้าจึงเตือนว่าพวกเธอทั้งหลายเนี่ยพึงกระทำโยคะกรรม การกระทำอย่างเป็นระบบเพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับทุกข์ นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิด อย่าประมาท